ความสูงประมาณเนี่ยมันไม่ได้แย่แต่ว่า หนอนมันนักไง
โน่นมันต้องเอาไปเปย์หรอตัว
เอาแบบแฟนเลย
แค่ไอ้ซื้อไอ้ แว 10 กิโลก่อน
ไอ้ต้อง เอายาคนละตัวพวกน่ะหนอนมันดื้อ แบบสมมติว่ารอบแรกไอ้เอาอีมาเนาะรอบสองไอ้ต้องเปลี่ยนแหมยาครับ
เมื่อรุนแม่ไอ้ไปซื้อส่วนลำยอยไอ้เอาอีแม่ธรรมดาแล้วไอ้เปลี่ยนเป็นของดีท้องเอจีนะตอนนี้เอาอยู่เลยเด้อ
แต่ว่ามันจะมียาที่แบบเฉพาะหนอนเนี่ยแต่ว่ามันแปลงนะ
แปลงเด้
แต่ว่ามันเอาอยู่นะแต่ว่ามันแปลงนะพี่
แต่ถึงว่าไอ้จะลงทุน
ก็เลยผมว่าแบบจะแนะนำไอ้ไปไอ้เก่งใจไง
จะลงทุนสู้คือว่ามันเสี่ยง
แม่นมันจะลงทุนสูงไง
ก็ให้มาท่วมคือว่าไปได้อะไรเนี่ยปีแรกไอ้เกียร์เขาเกียร์ได้นำไง ไปซื้อหนักสองสามรอบไปได้คือได้เงิน8 ปอนด์ก่อนปฏิอุ้มเนี่ย แล้วมันรูนแม่น้ำวัดบงไอ้มากี่แผ่น นี่จะเอายามาซัดดิ
แต่ว่าเขาแนะนำว่ามันต้อง